งานไม้ homemade ฉบับงานไม้ป้ายยามาอีกแล้ว <laughs> มีคนสงสัยเอาอีกละผมชอบเริ่มประโยคว่ามีคนสงสัยหรือมีคนถาม เพราะว่ามีคนสงสัยแล้วก็มีคนถามมาจริงๆนะครับแล้วผมก็ยินดีตอบด้วยเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีปฏิสัมพันธ์มีการคุยมีการถามกันเพราะฉะนั้นใครมีอะไรสงสัยไม่ต้องเกรงใจนะครับถามมาได้เลยจะตีสองตีสามทักมาในกล่องข้อความพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมสะดวกเมื่อไหร่หรือผมอ่านเจอเมื่อไหร่ผมจะตอบให้นะครับอ่ะมาเข้าเรื่องของเรา มีคนสงสัยอยากดูอยากเห็น เจ้า multitool ตัวใหม่ของ DeWALT ตัวเนี้ย DCS353 ตัวมันเล็กๆน่ารักมากเลย ภาษาแถวบ้านผมเรียกว่ามันอ๊อเปาะ <laughs> อ๊อเปาะก็คือมันตะมุตะมิเนาะตัวเล็กดูดิ มือผม อ่ะมาลองฟังเสียงเลยดีกว่า อันนี้ก็แอบขโมยแบตเตอรี่ของ DCF 901 มาใช้ ฟังเสียงนะ ตัวนี้มันไม่มีปุ่มหรือแป้นหมุนปรับ speed นะครับ แต่ว่ามันใช้น้ำหนักนิ้วของเราในการกด trigger มันเป็น variable speed trigger ก็คือ ความเร็วรอบแปรผันตามน้ำหนักนิ้วที่เรากด กดสุดแล้วมันก็ยังไม่ดังมากนะเสียงโอเคเลย หลายคนชอบถามว่าเทียบกับตัว 18 โวลต์ เรื่องกำลังผมว่ายังไงตัว 18 โวลต์ ก็แรงกว่าเนาะรวมถึงความเร็วรอบ 18 โวลต์น่าจะรอบจัดกว่า แต่ว่าในการทำงาน ประมาณของผมเนี่ยผมว่าตัวนี้โอเคละเพราะเสียงมันไม่ดัง รวมถึงความสั่นสะเทือนที่ส่งมาที่มือเนี่ยตัวนี้มันนุ่มกว่าเยอะเลย ใครที่ทำงานไม้เนี่ยถ้าจะเลือกระหว่าง 18 โวลต์กับ 12 โวลต์เนี่ยผมว่า 12 โวลต์โอเคเลยสำหรับงานไม้นะ อีกนิดนึงงานไม้แบบเฟอร์นิเจอร์นะครับแบบที่ผมทำไม่ใช่งานโครงสร้างงานบ้านนะเนาะ โอเคมากเลยเดี๋ยวมาดูวิธีใส่ ใบมีดถอดแบตเตอรี่ก่อน เป็น Quick Release กดเนี่ยแล้วก็ใส่ได้เลย เปลี่ยนมุมได้ด้วยนะ ก็กดเราหมุนนิดนึง เนาะโอเคอ่ะ ดี ลองดู การทำงานของมันนะ สั่นยิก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  เล็กสั้นขยันซอยอะ ป้ายยาประมาณนี้ก่อน ราคาก็ทั้งชุดเนาะมี กล่อง ทีสแต็กให้ด้วยนู่นนี่นั่น เท่าไหร่อะ 4,000 กว่าบาทเนาะ โอเคก็ลองไปหาซื้อกันดู ไม่แน่ใจตอนนี้ของหมดหรือเปล่า ป้ายยาแล้วก็จากไปแค่นี้แหละสวัสดีครับ